ดูกและข้อนะคะ รักษาระยะยาวค่ะ ไม่สามารถรักษาหายทันภายใน 1-2 วันนะคะ แต่ช้าไปค่ะ ทุกวันนี้นะคะ อาการแทรกซ้อนเนี่ยจะแย่กว่าวันนั้นแน่ ๆ ค่ะ ทั้งเนื้อตาย พิการ กระดูกสันหลังเป็นปูนนะคะ โอ้โหโรคต่างๆ มากมายเลยค่ะ และด้วย Halyn นะคะ Canxi นะคะ รับรองว่าใครๆก็ดื่มได้ค่ะ รวมถึงคนที่เป็นเบาหวานด้วยนะ ก็สามารถดื่มได้ด้วย เพราะ Halyn นะคะไม่มีน้ำตาลเลย ความหวานจึงเป็นธรรมชาตินะคะ จึงรับรองว่าใครๆก็ดื่มได้ ดื่มง่ายสุดๆเลยใช่ไหมคะ อย่าลังเลอีกต่อไปเลยนะคะ เลื่อนออกไป 1 วันโรคกระดูกและข้อของคุณก็จะแย่ลงใน 1 วันนะคะ การใช้ยาเยอะเนี่ยก็มีแต่สิ่งที่ส่งผลเสียต่อร่างกายมากขึ้นนะคะ ดังนั้นใครที่กำลังมีอาการปวดข้อ หรือมีปัญหาอื่นๆ มีปัญหาเรื่องกระดูกและข้ออยากหายเร็วเห็นผลปลอดภัยนะคะ และยาวนานใช้ Halyn Canxi เลยนะคะ ทันทีสั่งเลยรีบเลยนะคะ ข้อเสนอมีจำนวนจำกัดค่ะ แต่ ข้อความจากลูกค้ามากมายนับไม่ถ้วนเลย ย้ำอีกครั้งนะคะ เฉพาะไลฟ์สดวันนี้เท่านั้นนะคะ ซื้อ 3 แถม 1 ซื้อ 4 แถม 2 นะคะ ซื้อ 5 แถม 3 ไปเลยค่ะ รีบฝากโทรศัพท์ไว้ได้เลยนะคะ ทุกคนคะ